<laughs> เออ ระเบิดลงมาพี่ เดี๋ยวผมขึ้นไป ไปปั๊มหน่อยปั๊มข้อหน่อยมีปะ ไปเลย
โอเคครับ สวัสดีครับ ผม maya gamer ครับ มีคนขอมานะครับบอกว่าให้เล่นปืนแปลกๆหน่อยนะครับผม คลิปนี้ผมก็เลยแบบ จัดแบบปืนกล300นัดสมัยก่อนนะครับ แบบแบบเป็นรุ่นตำนานนะครับ หรือว่าปืน M214 นะครับแบบที่เอานิยมเอาไปยิงมัมมี่ในโรงกันเมื่อก่อนนะครับ เอ้ย ตอนนี้มัน มองไม่เห็นอะไรเลย ยิงครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ลองดูครับ เอ้าชิบหาย มาครับ ดูกันต่อเลย คลิปนี้แบบ ไม่เน้นคิวนะครับ คลิปนี้เน้นเป็นมัมมี่และวิ่งไล่ตบ <laughs> ขึ้นเพื่อนขึ้น อย่าย้องแย้งย้องแย้งดิ ว่าละ ยืนนิ่งเลยครับ มอบนะ เรียบร้อย คงไม่ต้องทำอะไรหรอก มาครับ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ที่ผมโดนแฟดนะ เซ็งเลย เฮ้ย ขึ้นมาก่อนว่ะ ยังไง อย่าเป็นนะมึง กันไว้ สวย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  โอเค รอดครับอย่างนี้ ใช่หรือเปล่าวะ มองไม่เห็นอะไรเลย โอเค มา ตั้งหลักครับ มันจะยิงมัมมี่ตายไหมนี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ปืนนี่โคตรโหดผมบอกเลย มัมมี่ปัจจุบันนี่คือมันโกงด้วยนะครับ ปืนตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว มาดิ มีลูกซองหลุมดำอยู่ด้วย โอ้สบายใจเลยครับ รอลัดคิวอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ตัวละหนตัวละหน โดดมาดิ แอบหลังครับ โอเค ตายครับ มา โอ้โห ตายอย่างเร็ว อัดไปเลย โอ้โห ตายไวเกิน ไม่อยากคิดนะ ถ้าเกิดผมเป็นมัมมี่นะ สภาพ ดูดิ อุ๊ย ตายครับ โอ้โหไม่ได้คิวจริงด้วย โดนปืนบอมเก็บหมดน่ะ มาแล้วเพื่อน โอ้หน้าสั่นครับ เออตายครับมาละคิวแรกคิวแรก ได้คิวอยู่ได้คิวอยู่มาดิเอ้ยมองไม่เห็นสวยละบอท อันนี้ก็นั่งยิงชิวเลย ไหนวะ โอ้โห ผมมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย อุ้ยไม่โดน อุ้ย สวยเพื่อนมาครับดูกันต่อเลย เอาเรื่องอยู่ทำไปเล่นไป แรงอยู่นะผมว่า ต้องลองเอาไปเล่นแบบด่านโกดังดูนะครับลองเอาไปเล่นในท่อดูนะว่ามันจะเป็นยังไง โอ้แล้วผมเป็นมัมมี่ปะ สวยละ เออได้มาหนึ่งคนก็ยังดีครับ ที่เหลืออยู่ไหนวะ โอ้โหผมมองไม่เห็นอะ เอฟเฟกต์เยอะจัดผมบอกเลยข้างบนนี่คนนึง ฟึบ ยังไงยิงว่า แอบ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  ถึงไหมวะ โอ้โหนิดเดียว เฮ้ย เขาเจอไหมวะ อ้าวลงไปแล้ว แม่ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หาจังหวะเข้าดีๆมาแล้วสวย เฮ้ยข้างบนยังไงเออลงมาแล้วลงมาแล้ว เอ้าจีจีโอ้โหตบไม่ทันตายก่อน สวย แล้วอีกคนหนึ่ง วิ่งมาทางนี้หายไปไหนแล้ววะ อะไรกันวะ <laughs> โอ้โหสวยแตกหมด มาครับ หวังว่าคงไม่มีใครปาแฟดนะ แอบในก่อนครับเผื่อโดนแฟด <laughs> นี่หันหน้าเข้ามุมเลยมอบครับถ้าโดนแฟดนี่คือมอบเลย เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เออสวยมันล่วงไปแล้ว มาตั้งลำครับตั้งลำ มาเด เออข้างล่างแตกเอ้าแตกวิ่งไม่ดู มายังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กลัวแต่มันกด F ขึ้นมาเดี๋ยวผมถอยไม่ทันนี่ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา เออสวยขึ้นมาเยอะๆ ลงมาแล้ว มาดิสวยตายครับ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด เอ้ยทำไมมัน400 400 467นัดวะ มันเป็นปืน300นัดไม่ใช่เหรอวะเอ้ยผมเพิ่งสังเกตดูนะเนี่ย เอ้ยมันกี่นัดวะเดี๋ยวต้องดูแล้วว่ามันกี่นัด
มันจะลากมันออกมาเลยไอ้ตะเกีย
เมื่อก่อนนี่ไอ้ปืนตัวนี้มันเป็น300นัดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะเพิ่มกระสุนขึ้นมานะ คือผมไม่ได้ใส่กระโซมานะครับคือไม่ได้ใส่อะไรเลย ถ้าใครอยากลองเอามาเล่นดูก็ 100,000 SP ครับก็ ไม่แพงครับ SP นี่มีเยอะครับผมเห็นบางคนมีแบบเป็นร้อยล้านเลยไม่รู้เอามาจากไหนกัน แล้วตอนนี้มัมมี่ไม่มาปะ คือผมต้องดูบันไดอย่างเดียวอะยิงที่อื่นไม่ได้ครับยิงได้แค่บันไดนะ
เชื่อไว้เหี้ย
หายครับมัมมี่หาย เจอบอมม่วงเข้าไปนี่ผมบอกเลยท้อ มันดันมาแล้ววะ อยู่ไหนวะ ไอ้โล่นี่มันบังอะมองไม่เห็นเฮ้ยมาแล้วผมว่าละ ผมมองไม่เห็นนะดีไอ้โล่เนี่ยมันบังผมไว้อะ พลาดเลย ดันเพื่อนดันเอาแล้วผมขึ้นไม่ได้ติดอะไรวะ ขึ้นยากจัดครับถ้าเจอบอมม่วง เฮ้ย เอาไปไหนแล้ววะ โดดลงไปแล้ว เออ เดี๋ยวคนเดียวครับ อยู่นี่หรือเปล่าไม่มี อยู่ลิฟต์แน่เลย โอเคผมไม่น่าพลาดเลยว่ะเมื่อกี้นี่ เสียดายจัด คือผมถอยไม่ทันอ่ะมันกด F ขึ้นมานะ ลองซื้อมาเล่นได้ครับ ผมว่า โหดอยู่นะลองเอาไปเล่นในท่อดูมันกี่นัดวะ500นัด เฮ้ย เอา ชิบหายแล้วไปก่อนแล้วกัน หาที่เล่นด่วนครับตอนนี้ ตรงนี้โอเคสวยครับ หลบหน่อยเพื่อนขอยืนหน่อย มา500นัดครับ เมื่อก่อน300ตอนนี้เป็น500นัดแล้วครับ เป็นปืน5ดาวณปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนนี่มันมีดาวไหมวะผมจำไม่ได้วะ น่าจะมีแหละมั้ง น่าจะเป็นสีขาวหรือเปล่าหรือไม่มี จำไม่ได้ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้รอมัมมี่อย่างเดียวครับ มาเดมาเดมันเข้ามาแล้ว แตกหมด ไม่อยู่แล้วครับถอยด่วนโอ้โหไม่รอดครับ เบื่อไอ้คนเล่น GG ว่ะห้องเข้าโนยังจะเล่นอีก ต้องการอะไรจากสังคม ถามหน่อย บางคนเขามีเขายังไม่หยิบมาเล่นนะ เออแตกหมด ถ้าเพื่อนเล่นตามกฎห้องนี่มันจะสนุกมากเลยครับ เพื่อแบบสังคมเกมที่ดีขึ้นบ้างด้วยเนาะเออ แม่งตอนนี้พูดผิดพูดถูกแล้ว โอ้โห เจ๊ ปึ๊บสวย เกือบสะบัดเมาส์ไม่ทันครับเมื่อกี้นี่ ปึ๊บโอ้โหสะบัดไม่ทัน ข้างบนยังเหลือเยอะอยู่ สวยข้างล่างแตกแล้วเหลือข้างบนครับ เอาเดินไม่ได้ติด เอาเดี๋ยวอะไรวะ ผมติดบั๊กโล่อยู่แต่ผมเดินไม่ได้วะ โอ้โห
มึงเห็นไอ้ตัวบ้าอยู่ข้างบนว่ามึงโยนระเบิดให้มันล่วงเลย โยนระเบิดโยนระเบิดทีเดียวก็ล่วงละ
โอ้ เขาบั๊กโล่ให้ผมตอนไหนวะเนี่ย <laughs> แต่ผมขึ้นไม่ได้อะ โอ้โห ตบไม่โดนเฉยเลย เราวิ่งช้าด้วย
เฮียเลยเว้ยที่โยกหนีเลย
มาครับ ถ้าเสียงผมมัน เบาหรือแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับคือช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายครับแบบเหมือนเป็นหวัดนะ ไม่รู้โควิดหรือเปล่า อุ้ย ตบไม่โดนใครเลยวะ โอ้โห มันน่าจะส่งแบนไอ้พวกเกรียนห้องได้ด้วยเนาะ แบบว่าให้หัวห้องเตะออกจากห้องนี้แบบว่าคนเกรียนห้องนี้เนาะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เผื่อมีโปรเข้ามาให้หัวหน้าห้องเตะโปรออกห้องนี้เออเผื่อมีคนแบบเกรียนแบบจีจีมาเล่นอย่างนี้เออให้หัวหน้าห้องเตะออกงี้ผมว่า มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งพโยกโหดมาก
เออแตกไปดิ ไม่รอดครับไม่รอด โอ้โหข้างบน โอ้โห งานหยาบจัดครับ ต้องบักโลอย่างเดียวอะถึงจะขึ้นได้ เฮ้ย โอ้โหตบไม่ทัน ไวยังวะ เอ้าก็ผมล่วงไง โอ้โห นัดเดียวแตก แล้วไม่มีใครมีการเดียนเลยเหรอวะ เฮ้ยตรงนี้ว่าไง เออสวย <laughs> หายตัว จงไม่เห็นกูโอ้โหแม่งกระเด็นล่วงเฉยเลยกำลังกระโดดตบไอ้คนที่ยืนบนราวไม้นะเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าคนชนะชัวร์ เอ้าแตกแล้ว เหลืออยู่กระจกนึง โอ้โหโอเคครับมา เมื่อกี้นี่คนชนะเฉยเลย น่าจะคงเป็นเพราะมี GG ด้วยหรือไหม อย่าเป็นนะเพื่อน ไม่เอานะ ว่าละ เอ้ย เด็กคนอื่นดิเออสวย <laughs> ได้คิวเฉยเลย หลบหลบเพื่อน ขึ้นมาดิ ขอเอาคืนหน่อยละกัน ไปไหนหมดแล้ววะ ไล่นะอย่ายืนเฉยนะต้องไล่นะ เมื่อกี้ที่ผมไล่ขี้แตกเลย หาย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ๊ะจะเนียนจะเนียน หรือเขาจะแอบย่องมาไม่ได้กิน เอ้ย กูว่าแล้วเพื่อนไม่ดูหลังเลย เอาชิบหายแตกหมด เฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เออแต่ปืนมันร้อนโคตรเร็วเลยอะ แป๊บเดียวร้อนแล้วนะ มาเดี๋ยวตัดเลยครับเอ้ยเอฟมาสวยตายครับเอ้ยมาอีกแล้วมาเร็วผมว่าละ ไอตัวนี้มันเนียนดีจัด โอเคตรงนี้แตก2คน เฮ้ยวิชานั้นได้วะเขาเนียนจัดเลยนะคือเขาค่อยๆย่องขึ้นมานะ แต่ถ้าบอมยิงรัวแบบนี้ก็ เท่าเดิมอะ
เก็บเองเพื่อนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเก็บให้
<laughs> สวย โอเคครับมารอบสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะเอาปืนอะไรแปลกๆมาลองยิงมัมมี่ดูนะ ต้องรอติดตามดูครับว่าผมจะเอาปืนอะไรมาลอง เฮ้ย อย่าเป็นขอร้องรอบสุดท้ายแล้วเพื่อน โอ้โห แย่ละ เพ่นครับอย่างนี้ สวยไม่มีใครตามมานะ โอเคครับไม่มีใครตามมาโอ้อยู่ตรงนี้มีครับ เออ แก้มือดิรอบนั้นมันเข้ามาได้ไงวะ เออยิงอัดไปเลยครับ มีจีจีว่ะ สุดยอดเพื่อน very good เลย เฮ้ย เออมาดิ ตายนะตายนะ อุ้ยหน้าสั่นหน้าสั่น เกือบไปแล้ว โอ้ดูดิแป๊บเดียวร้อนแล้วนะ นี่ฝั่งนี้จะเข้ามา เอ้ยโดนดูดโดนดูดโอ้โหหน้าสั่นโอ้โหกี่ตัววะเนี่ย โอเคยังรอดอยู่ครับ มาดิ ตอนนี้เหลือ300ครับ เนี่ย300นัดของจริงครับ เอาอีกละข้างล่างแน่เลย ตบมาจากไหนวะ หน้าสั่นไม่พักเลย โอ้โหดูกระโดดผ่านไหมหลอกล่อหลอกล่อ GG Q ยับครับ <laughs> โดนดูด โอ้โห เอ้า เมื่อไหร่วะมันมาตั้งแต่ตอนไหน สวยแล้วโอ้โหลอยขึ้นมาดีเลย เอามันเพื่อนเอามัน อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด โอ้โหไม่รอดหรอกเยอะขนาดนี้ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าอยากดูปืนอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอแน่นอนครับถ้ามีนะโอเคขอบคุณครับ
Moly, moly, moly.